ถึงตอนนี้เชื่อว่าคงจะมีคำถาม ถ้าท่านผู้ใดมีคำถามเขียนถามเข้ามานะครับ ผมจะตอบให้หมดเลยครับ
พอดีมีท่านหนึ่งพิมพ์มาจังหวะตรงนี้พอดีเลยครับคือคุณกำพลครับถามว่าที่อาจารย์บอกว่าจัดการเนื้อร้ายได้ทุกชนิดเนี่ยมันทุกระยะด้วยหรือไม่ครับ
ทุกระยะครับ ระยะที่1ระยะที่2ก็ใช้เวลาประมาณ3เดือนครับ ระยะลุกลามก็ใช้เวลานานหน่อยครับ นะแต่ว่าระยะสุดท้ายของสุดท้ายเราไม่ได้บอกว่าเรารักษาได้จนหายได้ทุกรายนะครับ ถ้ามันเลยระยะเวลาที่มันจะไม่สามารถรักษาได้แล้ว เราก็เพียงแต่ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นย้อนวัยได้นะครับ อันนี้ก็ ช้าไปหน่อยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมเข้ามาพอดีใช่ไหมครับ
คุณกันพลครับถามว่าตรวจเจอก้อนมะที่หน้าอกเล็กๆค่ะหมอบอกว่าเป็นระยะเริ่มต้นถ้าเกิดว่าลองใช้นวัตกรรมจะดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นแน่นอนครับ แน่ใจว่าเป็นมะเร็งนะครับ ถ้าแน่ใจว่าเป็นมะเร็งเชิญเข้ามาเลย ระยะต้นๆเนี่ยในระหว่างเนี้ย ผมอยากจะ ทำเป็น สถิติไว้ ว่า ในระหว่างที่จัดการกับมะเร็งระยะ 1-2 เนี่ยเขามีการย้อนวัย ไปได้กี่ปีนะ นอกจากไม่มีผลข้างเคียงแล้วย้อนวัยไปได้กี่ปี โอเค
เป็นคำถามเรื่องมาอีกนิดนึงนะครับอาจารย์คุณแมวส้มครับคุณแมวส้มเมื่อสักครู่ที่บอกว่าคุณแม่เป็นมะที่ปอด
ครับ ครับ
ครับอาจารย์แล้วก็บอกว่าตัดออกไปแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งที่ข้างซ้ายเนี่ยขนาด1 คูณ 0.5 คำถามก็คือว่า คุณแมวส้มพิมพ์มาถามเพิ่มว่าถ้าตัดสินใจ ใช้นวัตกรรมร่วมกับการใช้เคมีบำบัดจะสามารถใช้ได้หรือไม่จะมีผลอะไรไหมคะ
เวลาทำเคมีบำบัดผลข้างเคียงก็จะมีนะฮะ เราตามปกติเนี่ย คณะนักวิจัยของเราเนี่ยเราไม่สนับสนุนให้ไปทำเคมีบำบัดเพราะเรามุ่งวิจัยที่มีให้มาใช้วิธีธรรมชาติซึ่งปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงแทนและระหว่างใช้ก็มีการย้อนวัยเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่าอยากจะใช้เคมีบำบัดก็ไม่มีปัญหาครับ แต่เคมีบำบัดนั้นมันจะทำให้เกิดผลข้างเคียง ระหว่างที่ใช้เคมีบำบัดนั้นคุณก็สามารถใช้มังคุดเสริมฤทธิ์เข้าไปใช้คู่กันเพื่อไปช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งนะครับและช่วยจัดการกับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากเคมีบำบัดเพราะเคมีบำบัดทุกๆสูตรนะ 90% นะของสูตรที่ใช้ในการจัดการกับมะเร็งนั้นจะทำลายไขกระดูกซึ่งเป็นบริเวณที่สร้างเม็ดเลือดนะฮะ ส่วนของเราเนี่ยเรากระตุ้นเม็ดเลือดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นปัญหาผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากเคมีบำบัดก็จะถูกตัดออกไปนะครับก็ไม่มีความทุกข์ทรมาน อย่างเท่าที่ควรจากการใช้เคมีบำบัดครับ
ถัดมาคำถามเกี่ยวกับเรื่องมาหมดแล้วครับอาจารย์เป็นคำถามที่สะสมไว้นิดนึงนะครับคุณภาคตะถะตาครับถามว่า ภูมิคุ้มกันบำบัดสีเขียว plus plus เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ นวัตกรรมสินค้าอื่นๆอย่างพวกภูคาวงาดำหรือสมุนไพรอื่นๆได้ไหมครับ
ไม่แนะนำนะครับถ้าหากว่าคุณคิดว่าพวกนั้นดีไปใช้พวกนั้นเลยครับไม่ต้องไปใช้ของเรานะครับ เราทุกอย่างทำอยู่ในแคปซูลนั้นอย่างครบถ้วนนะฮะแล้วก็ผ่านการวิจัยผ่านการทดสอบมาเยอะแยะแล้วดีที่สุดแล้ว ถ้าหากมาใช้อย่างอื่นเข้ามามันจะไปกดประสิทธิภาพของเรา แต่ถ้าคุณใช้อย่างอื่นแล้วมันดีแล้วก็ไม่ต้องใช้ของเราครับมันจะอาจจะทำให้ของคุณเสียก็ได้เพราะฉะนั้นด้วยความยุติธรรมนะครับใช้ของเราแล้วอย่าไปใช้ของคนอื่นเสริมนะครับมันจะทำให้คุณเสียตังค์แล้วในที่สุดก็ไม่ได้ผลครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ท่านถัดมาครับคุณบีสมาร์ทครับ บอกว่าขอสอบถามอาจารย์ครับว่าภูมิคุ้มกันสมดุลสีชมพูสามารถแก้ปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นได้ด้วยวิธีการอย่างไรครับ
โอเค ด้วยวิธีการกระตุ้นสเต็มเซลล์นะครับกระตุ้นเซลล์แล้วก็ ไปทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่ทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองให้มันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นอาการแพ้ภูมิตัวเองน้อยลงการดูดทับเส้นนี่คืออาการอักเสบที่เกิดจากการแพ้ภูมิตัวเองนะครับเมื่ออาการสารที่หลั่งแล้วทำให้เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองลดลงอาการก็จะดีขึ้นในขณะเดียวกันก็สเต็มเซลล์ที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาก็จะไปซ่อมแซมกระดูกนะครับก็ทำให้ไขกระดูกเนี่ยทำให้กระดูกทับเส้นดีขึ้นครับ ก็ทำให้กระดูกเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
ท่านถัดมาครับอาจารย์ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ก็ อยากจะเรียนว่า คนที่ใช้ สูตรนี้สูตรสีชมพูของเรา สำหรับ กระดูกทับเส้นเนี่ย ประสบความสำเร็จทุกรายนะครับประมาณ3เดือนใช้เวลาประมาณ3เดือนครับ
ท่านถัดมาขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับท่านนี้มีมาถามว่าสวัสดีครับอาจารย์ถ้าผมจะหยุดใช้ ผลิตภัณฑ์ต้านไวรัสแล้วมาใช้ Bye Bye HIV แทนอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับว่าผมควรทำอย่างไร
วันนี้เราเพิ่งประกาศ Bye Bye HIV ครบ100 คนไป ถ้าคุณใช้ยาต้านไวรัสอยู่ คุณอยากจะหยุดก็เพราะว่ากำลังเจอผลข้างเคียงใช่ไหมครับ เพราะว่าแน่นอนยาต้านไวรัสมันมีผลข้างเคียงนะครับเพราะมันไป หยุดเอนไซม์ในที่ HIV ใช้ในการก๊อปปี้ตัวเอง แล้วก็ไปหยุดเอนไซม์เหล่านี้ในเซลล์ปกติด้วยในสองร่างกายมันทำให้ ผลข้างเคียงเกิดขึ้น เมื่อ มีผลข้างเคียง เมื่อใช้นานขึ้นบางคนข้างเคียงมันจะหนักขึ้นหนักขึ้น จนที่สุดคุณก็จะทนไม่ไหวนะครับ แล้วเชื้อยาต้านไวรัสพวกนี้มันไม่ได้ฆ่าเชื้อมันเลยกดไว้ไม่ให้มันขยายคุณก็ต้องใช้มันตลอดชีวิตแม้จะว่ามีผลข้างเคียง เพราะคุณหยุดใช้เมื่อไหร่เชื้อ HIV มันก็กลับมาอย่างรวดเร็วนะครับแต่วิธีการของเราเนี่ย เราฆ่ามันเลยนะฮะเหมือนกับวิธีการที่เราฆ่าเซลล์มะเร็งแล้วก็หายไปแล้วหายลับครับ เราทำมาแล้ว100คนครับ แล้วประกาศวันนี้เป็นข่าวใหญ่ในวันนี้ครับ คำถามหมดแล้วนะครับ ถ้าหากท่านผู้ใดสนใจในนวัตกรรมของเราไม่ว่าจัดการกับ HIV ไม่ว่าจัดการกับมะเร็งหรือจัดการกับปัญหาสุขภาพทุกๆปัญหา เรามีนวัตกรรมที่กระตุ้นด้วยสเต็มเซลล์นะครับ โดยการมังคุดเสริมฤทธิ์ด้วยกระตุ้นสเต็มเซลล์ ด้วยมังคุดเสริมฤทธิ์แล้วให้สเต็มเซลล์นี่ไปจัดการกับปัญหาเหล่านั้น ท่านสนใจที่ใช้นวัตกรรมนี้เชิญเข้ามานะครับ